สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VDO Prospect บทที่ 1 นะครับ ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่านี่มันคืองานอะไรนี่มันคือธุรกิจอะไรแต่ผมอยากให้คุณเก็บความสงสัยนั้นไว้ก่อนครับ ผมอยากจะให้คุณช่วยตอบคำถามผมสัก5ข้อก่อนครับแบบไม่โกหกตัวเองนะครับก่อนที่เราจะมานั่งคุยกันครับ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ต้องทนทนทนกับชีวิตแบบเดิมๆครับ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ต้องทนเห็นคนที่คุณรักยังคงต้องทำงานหนักและยังคงต้องลำบากอยู่ครับ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ไม่เคยคิดถึงความฝันของตัวเองเลยเพราะทุกวันนี้คุณได้แต่นั่งเพื่อทำตามความฝันของคนอื่นครับ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่คุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ว่าคุณกำลังใช้ชีวิตแบบพอเพียงกำลังหลอกตัวเองอยู่ว่าคุณพอใจกับชีวิตแค่นี้ทั้งที่จริงๆใจลึกของคุณคุณไม่ได้พอใจกับชีวิตของคุณสักนิดเดียวครับ และสุดท้ายนะครับคุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมครับที่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยให้คนที่คุณรักมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากทำอะไรสักอย่างเพื่อที่คุณจะได้ทำตามความฝันของตัวคุณเองแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงครับ ถ้าคำตอบในใจของคุณคือใช่ใช่ใช่และมันใช่ที่สุด ฉันทนไม่ไหวแล้วกับชีวิตแบบนี้ ผมเชื่อว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับเพราะถ้าผมบอกว่าผมมีวิธีการที่ดีกว่าที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นล่ะคุณสนใจที่จะฟังมันไหมครับ แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ต้องการบุคคลอยู่5ประเภทครับ 1. คนที่อยากรวยเร็วอยากรวยทางลัดรอผลพลอยได้จากผู้อื่น 2. คนที่อยากรวยแต่ไม่อยากทำงานครับบนโลกของเราใบนี้นะครับมีวิธีการรวยแบบไม่ต้องทำงานอยู่แค่3วิธีครับ 1. ครับซื้อหวยครับแล้วรอลุ้นเอางวดที่1กับงวดที่16ครับถ้าไม่ถูกก็รอลุ้นใหม่งวดหน้า 2. ครับรอมรดกจากคุณพ่อคุณแม่คุณถ้าบ้านคุณรวยอยู่แล้ว 3. ครับส่งฝาอิชิตันครับเผื่อจะได้เบนซ์หรืออาจจะได้เงินก็ได้ครับ และ3นะครับคนที่มีอคติกับธุรกิจบนโลกออนไลน์ครับคนที่มองว่าการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เป็นเรื่องหลอกลวงนะครับไม่เหมาะ กับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดในวิดีโอนี้ครับเพราะผมกำลังจะบอกว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับทุกวันนี้นะครับมีคนมากมายที่สามารถสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์แล้วร่ำรวย Facebook เอาคนเป็นพันล้านคนมาเชื่อมโยงเข้าหากันได้ครับเพราะฉะนั้นคุณเลิกที่จะโกหกตัวเองได้แล้วครับ 4นะครับคนที่ไม่กล้าลงทุนให้กับสิ่งใหม่ๆชอบทำแต่สิ่งเดิมๆและก็หวังแต่ผลลัพธ์เดิมๆครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าบุคคลที่เสียสติคือคนที่ชอบทำแต่สิ่งเดิมๆแล้วคาดหวังแต่ผลลัพธ์ใหม่ๆคำถามคือทุกวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแล้วคาดหวังถึงชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่าครับผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าวันนี้วิธีคิดคุณไม่เปลี่ยนการกระทำคุณก็จะไม่เปลี่ยนครับเมื่อการกระทำคุณไม่เปลี่ยนชีวิตคุณก็อยู่เท่าเดิมครับต่อให้ผ่านปีใหม่ไปกี่ปีชีวิตคุณก็เหมือนเดิมครับ และสุดท้ายนะครับ5ผมไม่ต้องการบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า18ปีเพราะผมเชื่อว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์ของคุณยังไม่ผ่านแน่นอนเพราะผมจะมาสอนให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ใช่ลูกน้องหรือลูกจ้างเขาอีกต่อไปครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคุณสมบัติทุกอย่างพร้อมคุณพร้อมที่เอาจริงคุณพร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น โปรดติดตามต่อในวิดีโอถัดไปว่าผมจะมาสอนให้คุณเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรครับ สวัสดีครับ